เพื่อนอาทีเครื่องแบบนี้มีความหมายกับเราปัญหาสังคมมีคนบันเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกันบวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝันตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสันสังคมที่สม ด้วยเกียรติภูมิแห่งเราผู้พิทักษสันติราษร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเราตำรวจมืออาชีพ